สถานการณ์กากน้ำตาลผลพวงสงครามรัสเซียทิศทางจะเป็นเช่นไร สวัสดีครับท่านผู้ชมที่รับชมช่องบ่าวโซนคนเกษตรอยู่นะครับก่อนจะรับชมคลิปนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม Subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กับบ่าวโซนกันด้วยนะครับซึ่งตอนนี้ก็มาตามติดในวงการอุตสาหกรรมอ้อยและน้ำตาลนะครับซึ่งสถานการณ์กากน้ำตาลทั่วทั้งโลกนั้นเป็นเช่นไรผลพวงที่ได้รับมาจากสงครามรัสเซียและยูเครนนะครับซึ่งทางทวีปยุโรปนั้นนะครับสงครามระหว่างรัสเซียและยูเครนส่งผลให้เกิดการติดขัดการค้ากากน้ำตาลจากบีท โดยก่อนหน้านี้ประมาณ 30% ของกากน้ำตาลจากบีทผลิตจากในรัสเซีย และถูกส่งผ่านทางบกไปยังยุโรปตะวันออกและสถานการณ์ปัจจุบันหลายประเทศพยายามลดการพึ่งพาการนำเข้ากากน้ำตาลจากรัสเซีย ซึ่งกากน้ำตาลในอเมริกากลางนั้นก็ถูกทดแทนด้วยกากน้ำตาลจากอินเดียและปากีสถาน ในทวีปอเมริกานะครับการส่งออกกากน้ำตาล จากอเมริกากลางไปยังยุโรปมีแนวโน้มลดลงโดยใน ช่วง 3 ปีที่ผ่านมาพบว่าไม่ได้มีการส่งออกไปยังเอเชียโดยอุตสาหกรรม เอทานอลในอเมริกาเหนือมีการปรับตัวเพิ่มสูงขึ้นส่งผลให้ความต้องการใช้กากน้ำตาลมีระดับคงที่และเพิ่มขึ้น การส่งออกกากน้ำตาลไปยังยุโรปจึงถูกลดลงโดยปริยายนั่นเองนะครับ ตลาดกากน้ำตาล จากออสเตรเลียเริ่มมีการปรับตัวเข้าสู่สมดุลโดยการส่งออกกากน้ำตาลของอินโดนีเซียค่อนข้างคงที่ในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมาประกอบกับมีกากน้ำตาลจากอินเดียเข้ามาในตลาดนอกจากนั้นสภาวะลานีญาในออสเตรเลียส่งผลให้สิ้นสุดสภาวะความแห้งแล้ง ก็ทำให้ออสเตรเลียนั้นก็มีอ้อยเพิ่มขึ้นนะครับประกอบกับ ในประเทศไทยนั้นการผลิตอ้อยของประเทศไทยที่ปรับเพิ่มขึ้นเนื่องจากในปีนี้นั้น ฝนมาแต่ต้นปีนะครับประกอบกับทางภาครัฐสนับสนุน ให้กับเกษตรกรที่ตัด อ้อยสดนะครับ ราคาที่จูงใจจึงทำให้อ้อยในประเทศไทยนั้น ก็เพิ่มมากขึ้นนะครับ ก็เป็นสถานการณ์ที่ดีนะครับสำหรับในปีนี้ซึ่งกากน้ำตาลนั้น อยู่ทั้งโลกนั้นก็มีความต้องการกากน้ำตาลเพิ่มมากขึ้น ซึ่งก็จะเป็นผลดี เพราะว่าผลพวงจากสงคราม รัสเซียและยูเครนนะครับก็ทำให้ น้ำตาลนั้นปรับราคาสูงขึ้นนะครับราคาน้ำตาลในตลาดโลกนั้นสูงขึ้น จึงส่งผลให้ราคากากน้ำตาลก็สูงตามขึ้นด้วยนะครับก็เป็นผลดีต่อพี่น้องชาวไร่อ้อยของไทยเรานะครับที่ คิดคำนวณโมลาด ก็คือจากกากน้ำตาลราคากากน้ำตาลนั้น มาแบ่งปันผลประโยชน์คืนให้กับพี่น้องชาวไร่อ้อยได้อีกทางเมื่อขายน้ำตาลในราคาที่สูงขึ้นและกากน้ำตาลที่มีราคาที่สูงขึ้นก็เป็นทิศทางที่ดีสำหรับพี่น้องชาวไร่อ้อยของไทยนะครับในฤดูกาลผลิตปี 2564/65 ที่ ใกล้จะสิ้นสุดปิดรอบการขายน้ำตาลแล้วนะครับก็จะทำให้การคิดคำนวณ รายได้ อ้อยเบื้องสุดท้ายของพี่น้องชาวไร่อ้อยนั้นก็น่าจะมีประโยชน์นะครับมีผลดีต่อพี่น้องชาวไร่อ้อยของไทยนะครับซึ่งกากน้ำตาลทั่วทั้งโลกนะครับก็มีความต้องการกากน้ำตาลมากเพิ่มขึ้นนะครับประกอบกับทั้งบราซิลนะครับ นำไปผลิตเอทานอลมากขึ้นอินเดียนำไปผลิตเอทานอลมากขึ้นจีนนำไปผลิตเอทานอลมากขึ้นและจีนก็มีประสบปัญหานะครับในการที่เกิดสภาวะเยือกแข็งนะครับเกิดน้ำค้างแข็งเกิดอากาศหนาวเหน็บในจีนนะครับก็ส่งผลให้การผลิตน้ำตาลกากน้ำตาลน้อยลงนะครับก็ จะเป็นผลดีนะครับในการส่งออกน้ำตาลและกากน้ำตาลของไทยอีกด้วยและก็จะเป็นราคาที่น่าดึงดูดใจสำหรับพี่น้องชาวไร่อ้อยนั่นเอง